บทที่ 38 บ้านหลังใหม่ ในที่สุดบ้านอีกหลังของตระกูลปู้ก็สร้างเสร็จ แม้บ้านหลังนี้จะไม่ได้ใหญ่โตหรูหรา แต่ก็ให้ความรู้สึกบ้านแบบชาวนาที่อยู่เชิงเขา ซึ่งใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ซีหยุนจือซื้อของตกแต่งบ้านตามความชอบของปู้ฐานและตัวนางเอง บ้านหลังใหม่ของนางกับสามี มีทั้งหมด5ห้อง เป็นห้องนอนใหญ่1ห้อง ห้องหนังสือ ห้องเย็บผ้าห้องเล็ก และห้องว่างอีก2ห้องสำหรับลูกๆในอนาคต ภายในสวนปลูกต้นหอมหมื่นลี้ที่นางชอบไว้หลายต้น บ้านของนางในวันนี้เหมือนบ้านในฝันที่เคยวาดหวังไว้ทุกประการ ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตโอ่อ่า ขอเพียงสงบและเรียบง่าย นางก็พอใจที่สุดแล้ว คืนนั้นปู้ฐานและซีหยุนจือนั่งอยู่บนเตียงในห้องนอนของบ้านหลังใหม่ ชายหนุ่มนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเตียงตามปกติ แต่ซีหยุนจือกลับนั่งมองห้องนอนใหม่ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งแวดล้อมรอบๆกาย ชายหนุ่มพลิกหน้าหนังสือพลางเงยหน้ามองภรรยา บ้านเล็กยังกะลังนกกระจิบ เจ้าก็ทำตื่นเต้นไปได้ ซีหยุนจือได้ยินเขาพูดอย่างนั้น ก็ไม่ได้นึกโกรธ กลับบอกว่า ลังนกกระจิบนี้ แม้ว่าจะเล็ก แต่ก็มีข้าวของให้ใช้สอยครบครันนะเจ้าคะ ข้าชอบบ้านแบบนี้ ชอบวิถีชีวิตเรียบง่ายไม่วุ่นวาย หลบหลีกจากโลกภายนอก ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ยิ่งถ้าบ้านเราอยู่ติดกับธารน้ำก็คงจะดีมากเลย หลบหลีกจากโลกภายนอก ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มได้ยินนางพูดอย่างนั้น ก็ถึงกับทำหน้าไม่ถูก บ้านหลังแค่นี้ยังเล็กกว่าห้องเก็บฟืนของจวนแม่ทัพหลังเดิมของเขาเสียอีก แต่กลับทำให้นางอิ่มเอมใจได้ถึงเพียงนี้ เขาวางหนังสือลง ถามกับนางว่า ที่แท้ เจ้าก็ชอบชีวิตอย่างนี้เองหรือ บ้านหลังนี้ไม่ดูเล็กไปหน่อยหรือ ซีหยุนจือเห็นอีกฝ่ายวางหนังสือลง ก็เดินไปหยุดอยู่หน้าโต๊ะเขียนหนังสือของเขา นางวางมือลงบนโต๊ะ แล้วบอกกับเขาอย่างจริงจัง ตระกูลใหญ่ๆก็เริ่มมาจากครอบครัวเล็กๆที่มารวมตัวกัน การมีบ้านขนาดพอดีและได้อยู่กับคนที่รัก มีลูกจอมแก่นสัก3 คน ชีวิตที่เรียบง่ายเช่นนี้ เป็นชีวิตที่ทุกคนปรารถนาไม่ใช่หรือเจ้าคะ เขาฟังนางพูดจบ เห็นท่าทางไร้เดียงสา ที่บ่งบอกว่านางคิดอย่างนั้นจริงๆ ก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นบ้านที่เจ้าปรารถนาก็มีแล้ว คนที่เจ้ารักก็มีแล้ว จะขาด ก็แต่ลูกจอมแก่นทั้ง3 คนนี่แหละ หญิงสาวได้ยิน ก็นิ่งอึ้งไปทันที ชายหนุ่มส่งสายตาหวานซึ้ง อย่างมีเลสไนมาให้ จนหญิงสาวหน้าเริ่มแดง รีบพูดแก้ต่างว่า ข้าหมายถึงชีวิตที่ปรารถนา ไม่ได้หมายว่าอยากมีลูกสักหน่อย เรื่องอย่างนี้จะบังคับกันได้อย่างไรล่ะเจ้าคะ เขาเห็นนางเหนียมอายอย่างนั้น ก็กวักมือเรียกให้เข้ามาหา อีกฝ่ายอ่านแววตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนาของเขาออก จึงเยื้องกลายหนีไปจากโต๊ะเขียนหนังสือ ไปเดินสำรวจบ้านในฝันของนางต่อ แม้จะถูกปฏิเสธ แต่ชายหนุ่มไม่ได้แสดงความไม่พอใจแต่อย่างใด เขารอจนกระทั่งนกกระจิบตัวน้อย บินกลับมาสู่อุ้งมือ ถึงตอนนั้นคอยปรึกษาเรื่องครอบครัวในฝัน ร่วมกันต่อก็ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ซีหยุนจือไปที่ร้านเหมือนเคย ทว่าวันนี้หญิงสาวรู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัว ตั้งแต่เอวลงไป จนขยับร่างกายไม่ค่อยคล่อง นางคิดว่าตัวเองคงต้องหายาบำรุงกินสักหน่อย ไม่อย่างนั้นคงรับมือกับแรงลุกของปู้ฐานไม่ไหวอีกแน่ๆ เมื่อซีหยุนจือเดินเข้ามาในร้าน บ่าวรับใช้ในร้านก็เดินเข้ามาต้อนรับแล้วรายงาน เฒ่าแก่เจ้าคะ ฮูหินจากจวนเจ้าเมือง สั่งเครื่องประดับไปหลายชุด บอกว่านางเป็นพี่น้องฝั่งมารดาของท่าน แล้วยังสั่งไว้ว่า ให้ท่านนำเครื่องประดับไปส่งให้นางเองถึงที่จวนเจ้าค่ะ ซีหยุนจือชะงักมือที่กำลังนวดเอว ฮูหยินจากจวนเจ้าเมืองงั้นหรือ บ่าวรับใช้หญิงพยักหน้า เจ้าค่ะ คนที่มาสั่งบอกข้าว่าอย่างนี้ ซีหยุนจือขุนคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้า บอกกับนางว่า ข้ารู้แล้ว ฮูหยินท่านนั้น จองสินค้าอะไรไว้บ้าง จะไปเตรียมให้ข้าเถิด เมื่อบ่าวรับใช้หญิงเดินไปแล้ว ซีหยุนจือก็เดินไปที่โต๊ะบัญชีพลางคิดว่า โหลเอ๋อคงบอกนายหญิงของตน ว่าเจอนางที่หน้าร้านขายยา ซีหยุนซิ่วจึงอยากแน่ใจว่านาง รู้เรื่องยาที่ให้บ่าวรับใช้หญิงไปซื้อหรือไม่ วันนี้จึงตั้งใจเรียกให้ไปหาเพื่อสอบถามให้รู้ความ สรุปแล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพวกนางต้องระมัดระวังตัวถึงเพียงนี้ ยิ่งคิดหญิงสาวก็ยิ่งสงสัยมากขึ้น จวนเจ้าเมืองอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองลั่วหยาง แถบนั้นเป็นย่านของตระกูลที่มีฐานะร่ำรวย จวนเจ้าเมืองตระกูลหลูอยู่ห่างจากบ้านของตระกูลสีไปไม่ไกลนัก ซีหยุนจือสั่งให้บ่าวรับใช้ เตรียมเกี้ยวธรรมดาให้หลังหนึ่ง แม้ระยะทางจะไม่ไกลมากเท่าไหร่ แต่เพราะละแวกนั้นมีแต่บ้านตระกูลผู้ดีหลังใหญ่ๆ จู่ๆหากจะเดินเท้าเข้าไปขอพบคนข้างใน ย่อมไม่มีใครยอมให้นางเข้าพบง่ายๆเป็นแน่ เมื่อเกี้ยวของนางมาถึงหน้าจวนเจ้าเมือง จึงเห็นว่ามีรถม้าคันหนึ่ง จอดที่หน้าจวนอยู่ก่อนแล้ว คนบังคับม้า พอเห็นนางก็เข้ามาทำความเคารพ พร้อมกับเอ่ยทักอย่างนอบน้อม เขาเป็นบ่าวรับใช้ของบ้านตระกูลสี และเป็นคนจริงใจคนหนึ่ง นางจึงได้รู้ว่ารถม้าคันนี้เป็นของฮูหยินสี่ที่มาเยี่ยมลูกสาว ซีหยุนจือบอกกับคนเฝ้าประตูว่า นางมาขอเข้าพบฮูหยินหยุนซิ่ว เขาหายตัวไปเพียงครู่หนึ่งก็กลับออกมานำทางนางเข้าไปด้านใน แท้จริงแล้วพื้นที่บ้านตระกูลหลู ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าบ้านตระกูลสีมาก ทว่าภายในถูกตกแต่งอย่างวิจิตรการตา แม้แต่หินที่ประดับน้ำตก ยังเป็นหินที่สั่งมาจากต่างแดน พวกมันวางไล่ชั้นไว้อย่างงดงาม ดอกไม้ในสวนล้วนเป็นดอกไม้ที่หายาก ส่วนบ้านหลังที่ซีหยุนซิ่วอยู่นั้น รั้วบ้านทำจากเหล็ก ดัดเป็นลวดลายประณีต ล้อมไว้รอบบริเวณบ้าน ภายในรั้วมีรูปปั้นเสือขาววางอยู่2ตัว คนที่พานางเข้ามาบอกว่าเป็นเพราะว่าคุณชาย ชื่นชอบสัตว์ป่าที่ดุร้าย เมื่อมาถึงประตูทางด้านหลัง จวนเจ้าเมืองซึ่งเป็นที่พักของซีหยุนซิ่ว ก็มีสาวรับใช้อีกคนพานางไปด้านใน ซีหยุนจือจึงได้รู้ว่ากฎระเบียบของบ้านนี้ค่อนข้างเคร่งครัด บ่าวรับใช้ภายนอกไม่สามารถเข้ามาในส่วนของเรือนพักด้านในได้ อีกทั้งบ่าวรับใช้หญิงที่มียังมีสีหน้าเรียบเฉย ไม่บ่งบอกความรู้สึกใดๆ ราวกับว่าหากขยับเพียงนิด ใบหน้านั้นจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ จึงต้องคงสีหน้านิ่งไว้ และเดินนำหน้าไปอย่างเงียบๆ จนทำให้คนเดินตามรู้สึกกดดันอยู่ไม่น้อย ซีหยุนจือยังไม่ทันได้เข้าไปในห้อง ก็มีเสียงของสตรีดังลอยมาจากด้านใน คนบ้านนี้ช่องแต่มาเหยียบย่ำข้า ไม่เว้นแม้แต่มารดาแท้ๆ วันนี้ก็ยังมาซ้ำเติมข้าอีก ไป ออกไปให้หมด เมื่อประตูห้องถูกปิดแล้ว สตรีนางหนึ่งร้องไห้สะอึกสะอื้นก้าวออกมาจากห้อง ฮูหยินสี่น้ำตานองหน้าราวกับสะเทือนใจอย่างหนัก หลังจากนางก้าวข้ามประตูออกมา ก็หันหน้าไปพูดกับคนในห้อง เพียงไม่กี่คำด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แม้แต่ซีหยุนจือเองที่อยู่ด้านหน้ายังไม่ได้ยิน เมื่อฮูหยินสี่พูดจบก็เตรียมจะกลับ นางเดินลงบันไดผ่านทางเดินเล็กๆ สายตาพันเหลือบเห็นซีหยุนจือ ยืนอยู่ตรงนั้นพอดี นางถึงกับนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง รีบเช็ดน้ำตาที่อาบแก้ม พลางเก็บอารมณ์ไว้ภายใต้สีหน้านิ่งเฉย ซีหยุนจือทำความเคารพอย่างนอบน้อม ชิงบอกก่อน โดยไม่รอให้อีกฝ่ายถาม น้องหยุนซิ่วซื้อเครื่องประดับที่ร้านข้าวให้หลายชุด วันนี้ข้าจึงนำมาส่งด้วยตัวเอง อาสะใภ้มาเยี่ยมน้องหยุนซิ่วหรือเจ้าคะ ฮูหยินสี่หันหน้าหลบ รีบซับน้ำตา ไม่มีทางที่นางจะยอมให้นางเด็กต่ำต้อยคนนี้ได้เห็นความเศร้าโศกของตนเด็ดขาด จึงฝืนสีหน้าให้เป็นปกติ หันมาพยักหน้า แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ใช่นะสิ ช่วงนี้หยุนซิ่วสุขภาพไม่ค่อยดี ข้าย่อมต้องมาดูเป็นธรรมดา เจ้ามาแล้วก็ดี ในเมื่อนางเรียกให้มาพบ ก็อย่าทำให้นางโกรธล่ะ เข้าใจไหม แม้ว่าฮูหยินสี่จะพูดอย่างนี้ แต่ซีหยุนจือก็รู้สึกว่าคำพูดของอีกฝ่าย เหมือนเต็มไปด้วยความหมดหวัง นางจึงย่อตัวคารวะ ตอบรับเพียงว่า เจ้าค่ะ หลังจากที่ฮูหยินสี่กลับไปแล้ว สาวรับใช้ที่พานางมาก็เข้าไปรายงานคนในห้อง ซีหยุนจือลอยอยู่ในสวนครู่ใหญ่ ก็เห็นโหลเอ๋อเดินออกมาจากห้องโดยสีหน้าไม่สบอารมณ์ ก่อนจะเรียกนางให้เข้าไปด้านใน ซีหยุนซิ่วนั่งหน้าแดงก่ำอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง หน้าตาเหมือนคนเพิ่งหยุดร้องไห้ได้ไม่นาน แม้ว่าเครื่องหน้าที่แต่งไว้จะยังดูงดงาม แต่ก็ไม่สามารถปกปิดความทุกข์ระทมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้ ซีหยุนจือมาหยุดอยู่เบื้องหลังน้องสาว หยุนซิ่วเหลือบสายตาไปทางบ่าวรับใช้หญิง เป็นเชิงบอกให้ถอยไป แล้วจึงเรียกนางให้เข้ามาใกล้ ซีหยุนจือเดินเข้ามาตามคำเรียก พลางช่วยจัดแต่งทรงผมให้แล้วเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง เมื่อครู่ข้าเจอฮูหยินซีนางบอกว่าเจ้าไม่สบาย ซีหยุนซิ่วมองตัวเองในกระจก ด้วยแววตาเหม่อลอย ไม่ยอมพูดยอมจา ซีหยุนจือเงยหน้ามองคนในกระจกแวบหนึ่ง แล้วหยิบปิ่นปักผมรูปใบหลิวออกมา ก่อนจะค่อยๆปักบนผมให้ทีละอัน ด้วยสีหน้าเป็นปกติ ราวกับไม่เห็นเงาสะท้อนของคนที่มีหน้าตาโศกเศร้าในคันช่อง จากนั้นก็พูดต่อว่า เมื่อวานข้าบังเอิญเจอกับโหลเอ๋อ นางก็บอกว่าเจ้าไม่ค่อยสบาย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี หลังจากซีหยุนจือพูดจบ ซีหยุนซิ่วก็หันขวับมาจ้องหน้านางทันที โชคยังดีที่นางหลบทัน ไม่อย่างนั้นปิ่นแหลมคมที่ปักอยู่บนหัวของหยุนซิ่วคงจะบาดหน้าจนได้เลือดแน่
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ